ประกาศฉบับที่ 6 ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบ 8-9 สิงหาคม 2565 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ เน้นภาคเหนือภาคอีสานกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้เน้นที่ลาดเชิงเขาบริเวณน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะวันนี้ 8 สิงหาคม 65 จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองและพังงาค่ะในวันที่ 9 สิงหาคม 65 ภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคอีสานได้แก่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่อุทัยธานีกาญจนบุรีลพบุรีและสระบุรีภาคตะวันออกได้แก่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่เพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ไปแล้วจ้ะ